โอ้ย
พุ่งพุ่ง
ไม่ใช่โชคปีชานะครับโอ้ย
ไปไป
ไม่ใช่โชคปีชานะครับโอ้ยโอ้ย
พุ่งพุ่ง
ไม่ใช่โชคปีชานะครับโอ้ยขวายาว
ปุ้งบึ้มเว้ยบึ้มเว้ย
ขวายาวครับ
ปุ้งปุ้งเว้ย
โอ้ย
แป๊บนึงลูก
โอ้ยโอ้ยของกินไม่ได้ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ของกินไม่ได้ครับโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย เฮ้ยนะ
โอ้ยเก๋าเก๋าเก๋าเกี่ยวไม่ลง เกี่ยวไม่ลงนะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยหมดแล้วครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้ว หมดแล้วครับ
อะไรนะ ไอ้เย็บไม่ใช่โชคปีชาใช่ไหม
ไม่ใช่โชคปีชาแน่นอนครับ เตะก้านคอไม่ได้ครับ
โอ้ เฮ้ยทางนี้ นั่น
เมื่อย
ครับผม
ครับเมื่อยก็ได้ออกกำลังกาย เริ่มทำร่างกายแล้วเพราะว่า เดมีนาเขาให้ผมค่าตัว150,000นะ เขมร3ยกเขมร
ต่อยใครอ่ะ
ตีเขมร
ฮะ
ตีเขมรเดี๋ยวขอลูกพี่เดี๋ยวขอ ว่าลูกพี่คงให้ป่ะ
ให้ไหม
ให้คุย เมืองไทยไม่ซ้อมต่อยแต่จะไปต่อยโน่น ครับแต่ก็ไม่แน่อาจจะได้ไปโน่นอยู่ เมื่อย เย้
เอา สวัสดีครับ เอาได้อะไรมาเนี่ย
กะลี
ฮะ
กะลี
ซื้อกะลี มาฝากใคร
พอลองมัก
ฝากพ่อหลอง
พอลอง
อ่ะพอ
กะลีเอาอะไรมาฝากนะกะลีอันไหนไอ้พอลองมันเลยบ่ เว้ย ยังไงเนี่ย ไอ้แว่นอมยัง บอกแว่นมึงอมไปเอา มัดดีเลยบ่
เออหมดแล้วพัดมี
ผัดมีขอบคุณโคราช
มีโคราชแล้วก็กะหรี่ปั๊บ
แม่ทำไมกะลีปั๊บเยอะคนละอันไหม พี่ยอดด้วยกล่องนึง
ขอบใจมากขอบใจมาก
กะลีครับกะลีพี่กะลีปั๊บกะลีปั๊บนะพี่ยอดเขาชอบกินอยู่ ใจครับนะ ใจรักนะ
เย่เย่ก่อนเย่ก่อนหอมแก้มหอมแก้ม เย่ พิชิตชัยดีดีดิ ทำไมพันมือนานเถอะดูวันนี้
ตามจริงเสร็จแล้วนะ
ตามจริงตามจริง
เสร็จแล้วเสร็จนานแล้วโอ้ยกับมันมืออาชีพเนาะไปมวยมีเข่าตายอ่ะ
ตามจริงกับพันเซ็ต
แล้วพันเจ้าของเนี่ย
ตามจริงกับพันเซ็ตแล้วแหละแต่ว่า
ตามจริง มือซ้ายเขาก็จับ
ครับ แต่วันนี้ทำไมพันมือนานนานวันนี้พิชิตชัยดีดี
เป็นบางวันครับผม
ฮะ
เป็นบาง
เป็นบางวันนะ
คุกเข่าเลยดูดิลงทุนไหมล่ะ
ไอ้เพชรฤทธิ์ก็นั่งให้กำลังใจดีๆมึง
พันเสร็จแล้ว
พันเสร็จแล้ว
ดูดิลงทุนคุกเข่าเลยอ่ะ
ชิดชัย
ครับ
ชิดชัยดีดี
ดีดีครับ ดูดิลงทุนดูดิ
พันมือดีๆนะพี่ชิดชัย
รอมานานแล้วครับ
มาถือที่นั่น
ฮะ
มาถือที่นั่นน่ะ
แม่มาต้องแก้ไหมเนาะ
พอแม่เอาแกไหม
แก้พันใหม่แก้พันใหม่
เอาเร็วๆเถอะน้องเขารอ
เห็นป่ะเนี่ยมาถือกี่หลีนี่น่ะ
สั่นนะเนี่ย
ไม่
ฮะ
มันไม่โดนยิงมันมาถือเก๋มั้ย
ไม่ถูกจริงด้วย
เดี๋ยว พี่จับหัวใจดูก่อนอุ้ยเต้นแรงเนอะ บอกแล้วมันไม่ถูกเอา
จิตใจดีๆครับวันนี้ จิตใจ
นี่
เสร็จแล้ว เดี๋ยว ตะเดี๋ยว